สมาพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อของจีน ศูนย์สำรวจอุตสาหกรรมบริการแห่งสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีน ร่วมกันเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ หรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของจีน โดยดัชนี พี เอ็ม ไอ ในภาคการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี ในการเปลี่ยนแปลงดัชนี พี เอ็ม ไอ สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มในอนาคตของอุตสาหกรรม และยังเป็นตัวชี้วัดชั้นนำเพื่อติดตามแนวโน้มทางเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งใช้กันทั่วโลก
从建筑业的角度来看，它的回升说明整个投资
ขณะที่นายไช่จิ้ง รองประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อของจีนได้กล่าวว่า
需求拉动经济增长的这个动力在进一步的形成。
ดัชนีพี เอ็ม ไอ ในภาคการผลิตนั้น
所以说这个方面来讲的话，对稳增长是一个比较利好。
ดีดตัวสูงขึ้นต่อเนื่องกันเป็นเวลา สอง เดือน และสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่า เศรษฐกิจของจีนนั้นกำลังฟื้นตัวและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงการดำเนินการทางเศรษฐกิจในภาพรวมที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นด้วย